เนี่ย <laughs> มันวันนี้มันที่มาเทีเ่ยวหาลวงเอยแม็ลวงม้มาลวงัหมลแจมหาลวงเราจะให้เบงเป็นวิดีโอขอสจ,จซีู่น้าของวพวกขอทานทั้งหลายนะเบงก็ขอทานโงา ต้เลียงกันบิาาจิโะซ้อมไห้ก่อนหน่อยเด็กเมื่อกีอ้เราเขาจะเห็นกับใครสินะครับอ่คกับไอโซสาหนกเนาะถ้าเป็นไปได้ถึงมันเป็ได้ไลฟ์แต่ก็ยังน้อยก็เป็นวิดีโอจานลึกเอาไว้กจะเป็นวิดีโอจานลึกเอาไว้จะรูจะจะ้ว่าเขาได้ถ่ายอย่างไว้บุค่อยคาดเก็บมิกเอาไว้ลงไปในยูทูบแต่นนี้คือจะม้วนสิ่งกินเนี่ยยังกินยัง

ยไ่ยนอท่าทหัไปทางนั้นหละเขาเจนมาท่าหลวงแล้วคือท่านั้นก็จะเป็นห้องประดับวจุดนทีและเช่วไหอย่ามึงไรเด้ไม่ได้กับอ้อยู่ด้านอยู่เหมือนอยู่ด้านหลวงครับอยู่ที่ประเทศเรามันเป็นคนไทย ได้แล้วปวดน,นกันนั่นแหละฮัลโหสวัสดีสวัสดีสวัสดีอันนี้ไลฟ์ในตะขอหลวงวิญจันทร์สถานดีที่ออกมานอนบักเติ้งใหม่ดี จำก้องพอดขีกากจะไม่ได้หรือคือกลุ่มชนัไลที่มันอาบินยาแท้หรอกตัวซับน้องเน่าไปซับไปเนี่ยก็เป็นที่มันจับคนเราได้เลยมผมมีเปลี่ยนผสมไม่ผมเปียนที่ใส่ละปีแล้วจะเป็นทงน้ำเปทนกไม่เหลาก็ได้ไปจิ ขอทัดภาพในนนนะเนนนซ้ายคนนั้นต๊ดเด้งนะต๊ดเด้งเดกบ้านเด้งตูดเด้งก็สาบานเ้ยเฮ้ อนก้นจะมแล้วกันจะเป็นการแสดงนวีดีโอแขเอนนี้จะเป็นวีีอันนี้ไงเนาะมีเขาได้รู้ที่จะส้าง็มเลยออจะเป็นการแล้วอ่ะแล้วโอ๊ะ้วโอ้ยพวกงนเป็นกนจะเป็นงานนะเป็นงานส้มติฟ้าของประเทศเราเนาะคือ้มติบฟ้าของปุนหลวงเนะสีข้าวสีข้าวเออแตตกานี่มันจะกมจากมือเราะ ไปไหนมาพี่ก็อยู่ที่ลาวก็บ้านเกิดพี่อยู่ลาวนี่แหละบ้านเกิดพี่อยู่ที่ลาวแล้วก็เป็นมีงานประเพณีของลาวเท่านน่ะมาองค้างเอาไว้ไว้ไวอันนี้อันนี้ต้องใส่แล้วเออแล่วใส่ยูวอสมควรเนาะวิเศษที่สุดจันงั้นเอา้ายหุ้มไว้ทุกที่ทุกที่เจ้าของยูทูบอยู่ตรงนี้เด้อ ถ ah: ้าได้เห็นว่าบงกิแน่นะท่านจะเบ่งพูดวิ่งเข้ายิงยงที <t <t ่ไหนอ่ะพี่ครับปิดกล้องล่ะเจอมันมันไม่ได้ก็เป็นงั้นไม่ดีเพราะว่าเขาเห็นเราเพื่อนให้สั่วันธรรมดาวตัวเดียวมันไม่ได้มันต้อง คือพี่ไม่มีอะไรจะลงแล้วอ่ะคลิปจะลงก็มันมีมันมีน้อยมากอ่ะคลิปแนวกเล่นเกมอ่ะมันมีน้อย

จี้ดกดยหน้าพี่เป็นครั้งแรกนะเออ ฮะไปเพิ่งตัวมเขาไป่บิงกลนะไป่ทีนเขาไปหานจักหน่อยแนี่ยฮะจักหน่อยจังหน่อย What are you doing ไป่ทีแม่ยเยนคร้าใจหลายๆเด้อที่น้อดหนุมๆน้องๆหนมๆนมนี่เนาะเพื่อนเรื่องเรืยนหลานนี้จะซื้อน้ำ แต่จะซื้อน้ำปุ๊ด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 ปน๊้ปา๊ดนุ๊นปุบดป่๊ดปุรดปอ๊ดปน๊ัปุ๊ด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 ปุ๊าปุ๊ดปุ๊รปุ๊ดปดดดดน เย่เราค้างให้โชว์เลยว่าเราค้างต่นตนตกองาต่กองตกองเลเอามาโซนี้ออถ้าจะเห็นแบบเป็นการเขาเป็นม้าของประธานหลวงเนาบ้าเป็นยังไเร่มต้นจะปีหนึ่งเก้าเก้าสาหน่ง้าสาม์เป็นการเลียกาจะเการเมสิการเราต้องหาเขาต้องหาเขาต้องหาุ่เล็กที่เป็นเลี้ยงไม่ได้แสรจ ามันดีขนาดนี้กูคงน่าจะไปเฮ็ดอันน,นแล้วแหละเี้ยอย่างวะดีมั้งบ่อบบ๊เขาเฮ็ดอย่างว่าจะด,ดีท่องเที่ยวนะ่ะเคยว่าอย่างอ๋อแบบพวกอันนั้นวหรอแลิวท่องเที่ยวก็แบบไปรังนี่ยงเออว่ะแบบไม่ไปต่เฮ็ดเว้ยโกโปรอีส๊ะโกโปรมันขายไม่เป็นสองล้านเลยเนี่ยนะสองเป็นการอของท่านหลวงแล้วมันจะเป็นการแบบที่ไป <ใน S 1> บ้านพ<ม>ี่สิงหน่อยรอดูก่อนว่าจะได้ไปไหม เราดูกอดูก่อนว่าจะได้ไปไหมันหอันนี้ก็จะเป็นการที่เขียนาการเวีนเทียนเนาะเวีนเทียนของผู้มีเหฮโมลรือว่าส่วนมันเก,ก่งเลย นี่นี่้าวเนาะอ่านี่ก็คือกีฬาตีขีเนาะเป็นกีฬาที่แบบนึกจาบันเดืนนานนะะเป็นกีฬาตีกีบ้งด้เลยเนาะบังบังนั่นบงนั่นถูกเอออไ่ันก็นการนกีฬานี่คือจะขึ้นในมืออะากทำถล้วเนาะนึกเป็นการกีฬาตีขีนี่แบบ ีเลดแหละจุดเอ่อจุดบังไฟจุดบะไฟหมตาเอ๊ะทางพวกจะเห็นไหมตีหีเปลี่ยนจากไหนนั่นพวกจานมาเบิ่งเหี้ยอะไรมันคือไม้ตีี่อยแน่อันนี้คือไม่ตเป็นดาวซิมเลยอันนี้คือไม้หามท้อสิไม่หามจับเนาะมันคือหามจับแต่มันอันไงพูด นายกจัจับไวปีก็จอดเก้าเจ็ดศูนย์เนาปีเกู้นย์นประมาณประมาณอ่ท่าี่ไปปีกทาี่ปาสียแม่เอ้ก็จมีเขารวยกันสอคนจริงๆมีเยอะกว่านี้ครับมีเยอะกว่า เวนี้เสียงว่าตอนนี้เขายางอยู่ในป้าอยู่ตนี่้ตอนนี้ขังเขายืนในขีดหนที่สามขีขึ้นยงในป้ายอย่งในโรงงานเลยยาอ่อนเลยแนะนำเพื่อนพี่หน่อยทไลอย่างไล่้ในยูทูบยูทูบองเยเราบอกว่า แนะนำเพ,พ <oh> ื hm ่อนพี่หน่อยวจะให้แนะนำนดแลอ่าผมผมชช่อแมครับผมเป็นนักนักเรียนที่โรงเรียนไซเซ็ตฮะใไหมครับหน่มแม็กอายุสิบเจ็ดครับแล้วนี่ตัวอ่าวันแรกถึงวันนี้นี่ปีหนึ่งแก้าไม่ส้ดฝัน อันนี้คือพวกนจ๋บอันนี้คือพมะตาวฝรั่งเศสเนาเขาก็บ่เขาเจว่ามันแปลว่าอย่างต่เขา่งวัน่จะเป็นการจมตีและคนที่ทาคือคนฝรั่งเศสเนาน่าจะว่าแงก็หนีเลยว่าวางก่หนีเ่ะไรว่าง้อมอสแแล้วมาซื้อจังไก่อะซือปีหนึ่งเก้าหกสูตรคือจะเป็นการที่แบบใส่อันี่ใส่นั้นใส่ไอนี่ใส่ไอนั้นใส่นี่ใส่อนั้นเป็นยังะภาพบละยายนโบอะไรบังเวียน คนแทของาของเวียดนามคือคือพานเวียดนี้เขาบ่ค่อยเรือกประเทศล้วมันไหนก่ต้องขอโทษไปเนาะทีแปะต้อีร้ยหงเยอหน่อยน้วมก็จะแล้วภาเ่ยฮ่าฮ่าฮ่าเ่าฮ่าฮ่า่าฮ่นฮ่าฮ่าฮ่าฮุ่ย่าฮ่าฮ่าฮ่า่าฮยา่าา่ฮ่าฮ่าฮ่าา่่ี่าา่พ่น่่่าาาาาไปเ่่น่า่่่่่ะา่่นน่า เดี๋ยวแนะนำแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้โอ้ยเบี่เนีตอนนี้เขาก็จะไปเบิ่งท้างกับการทักซีมคงอัเฮ้ยไปแค่เพงเล่มาบีซีข้าบ้านบีซีเ่เข้าบ้านบีซีเนียเข้าบ้านีซีเนี่มาใส่หนาวทำไมอี๋หรือว่าไปแั้วมีบอกเ็จะเดีมันจะหลง ได้แล้วทุกคนเป็นแบบนี้แหละไม่ได้ยนอะไสิหรอกนี่คือท้องสองคนเป็นผูู้้ผอ่วคือผมผมเสองคนก็เป็นผู้พิธีการดำเนินให้แบบพาชุมพระหลวงนะครับถ้าคุณไม่เข้าใจก็สอบถามมาครับคอมเมนตคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์อะไรฮะยังอยู่กางอยู่แต่ว่าเราคงไม่อยากตอบอย่างมั้งไอคนนี้กูรู้มันเป็นแผลอ๋อเนาะเอ้ยถ้าท่านหันไปฟ้าหัว เราได้ทำเป็นพ mm ่อขวดม่อห mm hmm. ิ่นหอนพลงสั้นของเราเขาเนาะหอมสั้นเลยแบบอ่างการเลยเนาะแต่แม่าบัง้งบไปหลายอยู่และตอนนี้เขาเรจะไปหาบ้านผีสิงคือสุดเ็ิเลยมีบ่มีบมีมีบ้านผีสิงในภาษาไทยคือบ้านบ้านบ้านผีสิงไม่กับบ้านผีสิงมันจะมีบอะม้ีมีมั

ผู้ดูของเราคือเป็นคนไทยใช่ไหมครับคู้ดูเท่าไหร่ลายผู้ดูเท่าไหร่ปกติตอนนั้นไม่ครบตัวคนหลายนดีมีแต่คนเบอร์ไทยเบอร์เขาเป็นย่อภาษาไทยไปนน้ำเนาะปี๊บพ่อคุณไม่ได้โอ้ยมันดิส่ตะมั้ยดิส่มา้ยนอันมันก็เพิ่มลงเพิ่มลงเรื่อยๆแหละ ตอนนี้คืออ่านี่คือเมื่อเที่ยสั้นเร็วเลยคืออ่าอ่าสภาแห่งชาติเราเนาะมันเปนสภาเนาะมันกดทุนเขาว่ามีเขาขอโดนข้อมูลโมเน็และแลท่านทนเห็นไหมมีความยิงในบุ้งไว้สร้างให้แบบประตูโมเด็ตคือสมัยย้อนยุอคือการหาบ้านมีสิงเนาะอย่าบ้านมีสิงบ้านมีสิงคือสุดเด็ดคณะเข้าไปเป็นยังไงมาเบิ่งกันเนาะเด็ดได้จริงยนงไงเลยคือเขาอ่าโดดยามเขาโดดยาม เชีย่ยเสื้อแจ็คแบปโผล่แหวนนะคุไม่รู้จแจ็คแบโผคุณดูครับนี่เป็แจ็คแบ็โผล่ครับเอฟีเอ็ม <c oughs> แจแบปล้วว่าันร้า <c oughs> เป็นแมงอันนี้นนคือกบายแ่าแบบแกแกเป็นใจเลยเนาะเขาก็ลังยื้แบบเป็นจเขาไม่เห้กลับบ้านมาศึกษามรเดนแลนก็คือทุ่งเงาเนา อันนี้จะเป็นหนังเราเนาะหนังที่ใส่ด้วยโปรเจคเตอร์ไหมบอสโปรเจคเตอร์โปรเจคเตอร์ที่ใส่ด้วยโปรเจกเตอร์เราคือหนังของเราเลยเนาะหนังางแปลงภาษาเราขึ้นมาอู้งเงาแล้วหนังกลางแปลงเป็นหนังเกาหลีเป็นหนังที่แบบบู๊มาสิบีเนาะแล้วถ้าท่านจกเบิร์นเขาก็สามารถอยู่ได้แล้วถ้าท่านฟังนั้นจะเป็นโอ้โหอันนี้สวยงามเลยเนาะมีแต่ไฟส์ก้อนกาก เน้นวิดีโอความสงจังเอาไว้ผมได้เน้นในอย่างไรหรอกว่า ขอยาครับเฮ้ยคิดอะไรเ้อไม่เ้อมดยิงไบอ อจาจจะวั่นี้จะมาเล่น pues mm บ้านลมเนาะมาสั่งให้ว่าบ้านลมซ้อม,มไปก่อนซ้อม,มไปก่อนอันน nice. so ี <c <c ้คือบ้านลมเนาะครับนะครับวันนี่คือบ้านลมนะครับที่เราอ๋อมันอันใหญ่แล้วก็ไม่หลุดจากดินเลยเอาซ้อมนางกลางแปลงกลางแปลงกลางแปลงเออผมพูดเราเนาะเขากิบไม่เข้าใจมั้ยไ่เป็เดือนหนึ่งแต่ยังน้อยก็ฝากไรไปสามอันนี้คือแบบ ปิดการปิดประสบการณ์ในการทําแบบนี้หน่อยปิดการเดินเล่นแบบนี้นานมากลูกเชือกเสองและบทก็จะเกิดขึ้นในเซละคนเนาะเป็นสิ่งที่เกรไ่ได้แต่สารบ้ารผสมในทักษาได้เอาเปินงามคนเท่หิ้มแล้วเล่แท้ตัดตรงไงหรือเป่านนก่อไปอาบจไปอาบคลิบกินเอไปอาคลิบไหม